Location คือสุดจริง
พาให้แบบท่านผู้ชมเข้าถึงอารมณ์ไปกับเนื้อเรื่องจริงๆ
ความขลังของสถานที่จริง ๆ ในเรื่องอ่ะมันน่ากลัวกว่าที่เราคิด
Location ที่ไปถ่ายทำเนี่ยเป็น location จริง ๆ หุ่นที่เขาเคารพบูชาจริง ๆ อันนั้นมันก็ยิ่งขนลุกแล้วรู้สึกแบบโหตื่นเต้นมากเวลาดูในขนลุกซู่เลยค่ะ
เอฟเฟกต์แล้วก็เรื่องการถ่ายทำบรรยากาศดีมากๆค่ะ
มันจะไม่ใช่ jump scare นะ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแบบบรรยากาศของหนังแล้วมันก็จะหลอนแล้วเราจะรู้สึกหลอนไปเอง
เขาบิวแบบด้วยดนตรีด้วยภาพอะไรอย่างเงี้ยเป็นข้อดีมากๆชอบมาก
ปล่อยไว้ไม่ได้เลยฉากคืนนี่คือแบบต้องเตรียมปิดตาแล้วไว้ใจหุ่นตัวไหนไม่ได้เลยครับ
เป็นหนังที่เต็มไปด้วยความเซอร์ไพรส์เหนือความคาดหมายนะฮะ ภาพสวย location สวย นักแสดงดีโดดเด่นมากๆครับ ตอนจบเนี่ยฮือฮาทั้งโรง เฮ้ย ขอภาคต่อเลยได้ไหม
หุ่นพยนต์ ยี่สิบ บวก และปลุกพยนต์ วันนี้ในโรงภาพยนตร์